ไอ้อ้วนของแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะอ้วนเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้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 อ้วนจะต้องอ้วนจะต้องทำหน้าที่โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องไปว่าคุณพี่คุณพี่เขามาวัดไฟลูกหน้าที่ของคุณพี่หนูก็มีหน้าที่เห่าเหรอไม่เอาลูกไม่เอา โอ้มาทำอะไรโอ้สวัสดีค่ะ โอ้โอ้ผมต้องโชว์หน่อยนิดนึงผมต้องโชว์อ๋อ ผมต้องโชว์ความเป็น buddy ละ buddy เอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะบอดี้การ์ดเบอร์หนึ่งโอเคโอ้พี่เขารู้แล้วพี่เขารู้แล้วไปแล้วพี่เขาไปแล้วบอกรำคาญเห็นไหม โอ้ยเฮ้ยเว้ยผมทำดีไหมครับพ่อ
เออดีมากดีมากโอเค
เออ ผม
เอานี่ดีมากเวลาบอกว่าเงียบเงียบไม่เดี๋ยวเขาไม่ดี
ต้องฟังด้วยว่าเงียบก็คือเงียบสิคะลูกอ๋อไม่ได้ค่ะแม่เอ่อมีคนแปลกหน้ามาจอดรถหน้าบ้านน่ะพี่ก็ใส่ อ่าหน้ากากอนามัยด้วยผมงง ไม่รู้เป็นใครอ่ะก็พี่เขาบอกแล้วไงพี่เขามาวัดไฟ อ่าไม่ไม่ครับผมไม่มั่นใจอ่ะ ผมต้องต้องเห่าเรียกป้าป้าหมาม้ามาดู โอ้ย
ทุกเดือน
อันนี้เร็วมานี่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 เร็วอุ้ยลมเย็นดีจังเลยค่ะ ลมเย็นดีจังเลยครับลูกสวัสดีค่ะแม่ เอ้ยสวัสดีค่ะแม่สวัสดีครับแม่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย I love you เสียงดีแต่เช้าเลยอ่ะหืมอืมค่ะแม่ ผมเห็นเขามาจอดหน้าบ้านเราอะค่ะแม่ผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้อง เอาค่ะสุดสวยอย่ารังแกพี่เขา สุดสวย สุดสวยค่ะหนูเป็นผู้หญิงค่ะลูกหนูเป็นผู้หญิงหนูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะลูกหนูเป็นผู้หญิงหนูชื่อสุดสวย อ่าพี่อ้วนเป็นผู้ชาย
อืมก็ไม่ต้องตามผู้ชาย
นะคะ ใช่คุณอย่าทำอ๋อไม่คิดว่าคงเลียนแบบพี่อะค่ะพี่แบบทำแบบนั้นนึกว่าพี่แกล้งมั้งหยอกมั้งก็เลยทำบ้างหรือเปล่าใช่ไหมคะใช่ค่ะแม่ หนูเอ๊ะหนูเข้าใจผิดเหรอคะหนูนึกว่าแบบนั้นคือการออกกำลังกายหรือการเล่นนะคะแม่ อ๋อลูกนะนะ ยิ่งแบบเวลาคนเดินมานะคะพี่อ้วนเขาเห่านะเขายิ่งทำท่านั้นเลยโชว์เลย โชว์ลิดเครดิตพี่อ้วนเลยนี่เราอ่ะหืม เข้าใจไหมไม่ทำนะลูกนะเออหนูเป็นผู้หญิงค่ะลูกนะแบบนั้นอ่ะ ไม่ทำลูกผู้หญิงเขาไม่ทำกันนะคะลูกนะ จริงเหรอคะแม่ อ๋อหนูก็นึกว่าแบบนั้นคือการเล่นการหยอกกันอีกแบบหนึ่งอย่า จู่ๆอย่าทำพี่เขา เออพี่เขาหนักไอ้หยา เอาบาอ้วนก็ไม่ต้องไปแกล้งน้องเขาแล้วก็ทะเลาะกันอีกหยุดนะอ้วน เออ อ่ะเห็นไหมอ้วนก็ชอบแกล้งน้องอ่ะ แม่ครับ อืม สุดสวยอ่ะดูมีออร่ามากเลยอ่ะ เป็นแบบว่าสวยแบบ ขาวจั๊วจั๊วโบ๊ะโบ๊ะเลยอ่ะเฮ้ยห้ามใจยากจริงๆเลยเนี่ย ห้ามใจยากจริงๆจริงเหรอคะแม่สวยสวยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยสวยในสายตาอ้วนไงลูก แต่หนูไม่ได้คิดอะไรกับอ้วนเลยนะแม่ไม่ได้คิดอะไรกับพี่อ้วนเลยอ่ะหนูคิดว่าพี่อ้วนเป็นพี่เป็นเพื่อนน่ะหนูถึงเล่นแบบนั้นนะแม่ โอ้ยทั้งนั้นหนูยอมไปนานแล้วค่ะ ที่หนูไม่ยอมเพราะว่าหนูไม่ได้คิดอะไรอ่ะ จริงๆ แม่ก็รู้แม่เชื่อค่ะอยู่กันมาเจ็ดแปดปีแล้วนะคะหนูยังห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่เลย เข้าใจไหม แม่เชื่อค่ะเดี๋ยวอนุญาตใช่ไหมแม่จะหาว่าที่เจ้าสาวให้ พี่อ้วน โอ้แม่จัดไปเลยค่ะแม่หนูก็อยากมีน้องเหมือนกันหนูอยากเลี้ยงน้องอือหือ เพราะหนูน่ะไม่คิดอะไรแม่ จริงๆอืมจริงค่ะลูกเจ็ดแปดปีละ มันพิสูจน์ยิ่งกว่าอะไรอีก แน่แม่ยังรู้เลยอ้วนยังไม่รู้ตัวอีกอ้วนรู้ตัวไหมครับ อ้วนก็ เริ่มจะรู้ตัวตอนนี้แหละครับแม่ เข้าสู่ปีที่แปดนี่นะแม่ เริ่มจะทำใจ ขนาดทำใจนะ โอ้โห นี่ขนาดทำใจแล้วนะเนี่ยเอ๊ะ โอ้แม่ <laughs> อากาศมันดีลมมันเย็นนะครับแม่ผมเป็นบอดี้การ์ดเบอร์หนึ่งผมต้องเฝ้าบ้านเห็นไหมผมต้องเฝ้าหน้าบ้านใครผ่านหรือใครอะไรผมต้องถาม ผมต้องดูแลบ้านนะคะผมรักบ้านมากมากเลย ผมรักป๊าป๊ามาม้าผมต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับแม่ หนูก็จะมีหน้าที่คอยแบบว่าถ้ามี อ่าสี่ขาเดินผ่านไม่ว่าจะแมวหรือหมาหนูก็จะจัดการค่ะหนูจะเห่าแต่ถ้าคนสองขาหนูไม่เห่าค่ะแม่ เพราะหนูรักค่ะ หนูใช้หนูให้พี่อ้วนจัดการค่ะ โอ้ใช่จริงอย่างนั้นล่ะลูกหนูนะไม่ว่าจะแมวหมาเดินผ่านโอ้ยหนูตื่นเต้น อ๋อใช่ค่ะแม่หนูตื่นเต้นมากเลยแต่พี่อ้วนเขาไม่ตื่นเต้นนะหนูก็แยกงานกันทำมากเลยนะบริการเบอร์สองอะเนี่ยบริการเบอร์สอง ใช่ไหมคะบริการ บริการเบอร์หนึ่งบริการเบอร์หนึ่งมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่อยู่ที่นี่ อ่าคุณรู้สึกไงบ้างคะ ฮะรู้สึกยังไงบ้างคะอย่าไม่ต้องลุกมาก็ได้ค่ะอ้วนเอากำลังสัมภาษณ์อ้วนอยู่ อ้วนน่ะ ฮะ สวยๆอย่าไปรังแกพี่เขาลูก สวยหนูเป็นผู้หญิงหนูอย่าไปรังแกพี่แม่กำลังสัมภาษณ์อ้วนอยู่ อ้วนอ้วนรักแม่ไหมคะ โอ้ย แม่ถามอะไรก็ไม่รู้ อ้วนรักสุดใจเลยอ่ะอืมแม่หลบหลบแดดก่อนหน่อยนึง อ้วน อ้วนอ้วนรักบ้านหลังนี้ไหมคะ อ้วนอ้วนแม่ถามนี่รักครับรักมากๆเฮ้ยสุดๆคะสุดๆอย่ารังแกพี่เขา ฮะ สุดๆหนูเป็นผู้หญิงสีขาวเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะสีน้ำตาลนี่เป็นเพศชายนะคะนี่เพศหญิงนี่เพศชาย แต่ เขาค่อนข้างที่จะออกเป็นแบบลุยๆออกเป็นแบบแนวแบบ เออนะเล่นเพราะว่าพี่ชายก็เล่นกับเขาอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก คิดว่านี่คือการเล่น อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ไปหาอะไรทานเช้าเช้านี่ก่อน แม่ผมทานด้วยไหมครับมีอะไรให้ผมทานบ้างแบบแบบแบบเลยนะ มีอะไรครับอกไก่ไหมแม่ หมูปิ้งไหมอืมไอ้ยาของโปรดผมเลยนะครับแม่ โอ้ยวันจ้าโอ้ยไปดีกว่าแม่เราไปเจอกันหลังบ้านนะโอเคไปบ๊ายบายเจอกันหลังบ้านลูก